และท่านมนัสถาวรนะครับสอบตหมู่ที่สิบห้า
ตามด้วยหมู่สิบหกนะครับ
ผู้ใหญ่อุเทนเพชรมีคายครับหมู่ที่สิบหกหมู่สุดท้าย ท่านสอบตสมนึกอัครศรีวรครับสอบตหมู่ที่สิบหก
ฝั่งนี้ก็กว้างเล็กนะครับใจใหญ่เหมือนกันนะครับคนเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็มีสินค้าส่งออก อาร์ เอ็น ซี พี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ตามด้วยขบวนของ ปิดท้ายขบวนนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับวันนี้ก็นำโดยท่าน รองประธานสภาท่านสมเด็จโพธิสานะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทาง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามห้านะครับ ที่เขียวๆนี้เป็นคณะคุณครูผู้ดูแลเด็กของตำบลพระกลางทุ่งเรานะครับท่านประธานครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์พิเศษอะไรเดี๋ยวรอชมนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มลายแดนนะครับนี่เตรียมชุดสวยๆวันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์เปิดงานด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ปิดท้ายขบวนด้วย กองดุริยางค์นะครับ จาก โรงเรียนทั้งสี่โรงเรียนนะครับมีโรงเรียนบ้านหนองมนแคนนะครับ โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร โรงเรียนช่างน้อยศรีบุญเรืองแล้วก็ โรงเรียนมรุขานครนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการทั้งสี่ท่านด้วยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนในการนำวงดุริยางค์นะครับมาร่วมในพิธีเปิดงานในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการชิงชนะเลิศกีฬาฟุตบอลนักเรียนแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอ่า ขอเรียนเชิญท่านลงเวทีแล้วก็พักผ่อนในเต็นท์ตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีการรำนะครับฟ้อนรำเพื่อเปิดงานนะครับวันนี้ครับ